คิดถึงแกงส้มกันแล้วลาวหมู่เตอได้ปลาลุ่มพุกมาตัวเท้าเท้าช่องตัวค่ะ แล้วก็หอยรากนะคะ ฉันก็จัดเตรียมก่อไฟก่อนเถอะก่อกับเช็ดชูเฮ้แป๊บเดียวได้กิน ทุกคนวันนี้ทำสองเมนูนะคะ ผัดหัวทีหอยรากโบเธอเคยกินไหม เดี๋ยวรอชมนะ ถึงนี้ปลาลุ่มพุก ซื้อมาโลนึง ไม่เคยแกงที่เหมือนกันเขาว่าแกงส้มกินร้อยวะเดี๋ยวรอชมนะ มาเริ่มเมนูแรกกันเลย ผัดหอยรากก่อนค่ะ เราจะใส่แต่หัวกะทิเลยนะคะซื้อมาประมาณสามสิบบาทกับประมาณสามขีดนั่นแหละ
อื้อหือสู้ชีวิต ใส่
ใส่หัวหอมค่ะ ใส่เยอะๆเลย แป้งหวานสักนิดน้ำตาลเกลือสักน้อยนะคะ
ความสู้ชีวิตอือหืออื้อหือ เคยสักปลายช้อน เอาลูกโตๆเลยนะครับคนเก่ง อ้าวเทวัม ผัดเลยทีนี้ผัดเลย
มาแล้ว
ดูลูกเบาฉันเอาชามมาให้ดูมาครับ ขอบคุณนะลูกรัก
เชื่อมเด็กอยู่ เขาเชื่อมเด็กอยู่
อืม เมนูที่สุดของวันนี้นะจ๊ะเธอ อ่าฮะน่ากินมาก นี่นะคะเธอ อันนี้คือหอยรากจ้า
อ้าว
อืม
นี่เป็น
อืม อืม ตรงข้ามมันมีเนื้อ นี่ค่ะ ปลา เออ ปลาได้แล้วก็เดี๋ยว ปลาลุ่มพุก ปลาลุ่มพุกทุกคนทำเมนูแกงส้มไม่หวานร้อยมาลองมา
แกงส้มเราก็ตั้งน้ำใส่เกลือใส่เคยและเครื่องแกงส้มนะคะคนแล่น้ำนี้น้ำพอข้นๆแบบนี้ก็คือพอเดือดดีเราก็ค่อยใส่ปลาลงไปนะคะปลาก็ประมาณโลว่าว่าทุกคนค่ะทำได้ประมาณหกบอง
เดือดหรือยัง เดือดหรือยัง ว้าว
บีบมะนาวรอเลยค่ะส้มนาวนี่จ่ายสักหกหน่วยนะแกงให้ถึงเปรี้ยวสักนิดปลามันมันทันนี้นั้นทำกับข้าวกับหมายคู่นั่นเธอชาว่าเกตนัดแต่ว่ามันได้คอนเทนต์ค่ะฉันก็เลยยกขึ้นมาก่อไฟข้างเรินนะคะ
เสร็จแล้วทุกคนแกงส้มปลาลุ่มพุก หายเลยบองบองนี่ทุกคนนี่ ชิมเร็วเลยแกเดียวถึง ไหนนี่ หายเธอมาตากินข้าวนี่อืม เล่บองบองนะมีไข่กันนะเธอ
แกงเซ็ตผัดหอยเซ็ตมาค่ะทุกคนกินข้าวด้วยกันฉันขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเนาะ